สิ่งที่ทุกคนได้รับพรอันประเสริฐที่สุดตั้งแต่เกิดมาเลยค่ะ คืออะไรคะ
ตั้งแต่เกิดเลยอะค่ะ <laughs> พร เห็นไหมก่อนอื่นถ้าไม่รู้จักพรก็คิดกันไป นะคะพรก็คือความดีอะค่ะ นะคะ การที่ได้เกิดเป็นคน ดีไหมคะ ดีดีแล้วก็ต้องรักษาไว้ด้วยนะ <laughs> การได้เกิดเป็นคน เป็นผลของความดีด้วย นะคะ ถ้าเกิด ไม่ได้มีผลของความดีมาเนี่ยค่ะเขาเรียกว่าผลของกุศลหรือผลของบุญก็ได้ นะคะทำให้ได้เกิดเป็นคน หรือที่เราจะได้ยินอะสัตว์ประเสริฐ คนก็เป็นสัตว์ นะคะเป็นสิ่งมีชีวิตนะคะแต่ว่าเป็นสัตว์ประเสริฐ เป็นสัตว์ประเสริฐ อย่างนี้ต่างกับสัตว์เดรัจฉานไหมอะ <laughs> ต่างค่ะต่างตรงไหน คุยกันต่างตรงไหนคิดว่าต่างตรงไหน สัตว์ประเสริฐก็คือคนใช่ไหมเพราะว่า ได้เกิด จากผลของความดี ผลของบุญก็เป็นสัตว์ประเสริฐ ต่างกับสัตว์เดรัจฉานตรงไหน ต่างตรงที่สัตว์เดรัจฉานเนี่ยค่ะนะคะ แมวหมาหนูนก นะคะสัตว์เดรัจฉานทุกชนิดเนี่ย เกิดจากผลของอกุศล โยงไปให้นิดนึงอย่างที่เวลาที่ทุกคนเนี่ยตายแล้วอะค่ะสิ้นสุดจากการเป็นคนคนนี้เนี่ยการที่จะไปเกิดทันทีนะคะไม่ต้องห่วงตายแล้วเกิดทันที แต่จะไปเกิดในทุกติภูมิหรือสุคติภูมิถ้าทุกติภูมิก็คือภูมิ เปรตนรกอสุรกายและก็สัตว์เดรัจฉานเป็นอบายภูมิ นะคะเป็นภูมิที่ เคยได้ยินไหมว่าเป็นภูมิที่ทุกข์ทรมาน นะคะแต่ว่าทำไมสัตว์เดรัจฉานบางขณะก็ไม่ได้ทุกข์ทรมาน นั่นหมายความถึงว่า ทุกข์ทรมานที่ไม่สามารถที่จะเข้าใจพระธรรมได้ อบายภูมิสัตว์เดรัจฉานกับมนุษย์ นะคะก็เลยต่างกันตรงนี้ค่ะ ต่างกันตรงที่ว่าสัตว์เดรัจฉานเนี่ยแม้จะนั่งอยู่ในกลุ่มที่คนฟังธรรมะนะคะแล้วเขาได้ยินเสียง ที่มูลนิธิก็จะมีแมวอยู่ตัวหนึ่งก็จะมานั่งฟัง แต่จริงๆเขาไม่ได้ฟังหรอกค่ะนะคะเพราะว่าถึงเขาฟังเนี่ยเขาก็จะไม่มีทางที่จะเข้าใจได้เพราะเป็นสัตว์เดรัจฉาน นะคะ แต่คนที่เกิดเป็นมนุษย์เนี่ยไม่ว่าจะชนชาติใดนะคะ ไทยจีนฝรั่งแขกก็สามารถฟังแล้วเข้าใจได้คิดตามได้ในภาษาของตนของตน ค่ะ แต่สัตว์เดรัจฉานกับมนุษย์น่ะ เหมือนกันตรงไหนรู้ไหมคะ เหมือนกันตรงที่ว่า ทุกชีวิตน่ะก็รักสุขเกลียดทุกข์ด้วยกันทั้งนั้นนะคะ ทุกคนก็ต้องการสิ่งที่ดีๆใช่ไหมมีใครอยากลำบากป่ะไม่มีนะคะ ให้เข้าใจได้ง่ายๆค่ะ
ค่ะการเกิดเป็นคนนะคะยากไหมคะ
บอกแล้วไงเป็นผลของบุญต้องทำบุญมา แล้ว ก็เลยอยากจะขอ อนุโมทนายินดีด้วยกับทุกคนเลยค่ะ ทุกชีวิตจริงๆที่ได้เป็นคนไม่ว่าชาติไหนก็ตามเนี่ย เพราะว่าการได้เป็นคนนี่ไม่ได้เป็นเรื่องง่ายเป็นของที่ยากมากค่ะ เพราะเป็นผลของบุญสิ่งแรกเลยเป็นผลของบุญแล้วยังจะมีแยกนะว่าการเกิดนั้นน่ะเป็นเกิดขณะจิตนั้นประกอบด้วยอะไรอะไรอีกนะคะซึ่งบางคนเนี่ยฟังธรรมะก็เข้าใจได้ง่ายบางคนก็ไม่เข้าใจเลยบางคนก็ไม่ฟังเลยด้วย นะคะรับความจริงไม่ได้ ไม่ยอมรับจะเพลิดเพลินไปวันๆอย่างเงี้ยก็มี นะคะการเกิดเป็นคนในพระไตรปิฎกมีอุปมาไว้ด้วยค่ะ ยากจน มีอุปมาเรื่องของเต่าอะค่ะเคยได้ยินไหมคะ มีเต่าตัวหนึ่งเนี่ยค่ะนะคะอยู่กลางมหาสมุทรซึ่ง100 ปีเนี่ยเต่าตัวเนี้ยจะอยู่ที่ใต้มหาสมุทรนะคะ100 ปีเนี่ยจะโผล่ขึ้นมาตุ้งนองทีหนึ่งนะคะพอโผล่ขึ้นมาแล้วเนี่ยก็จะมีห่วงอยู่ห่วงหนึ่งซึ่งเป็นห่วงที่ พอดีกับคอของเต่าอะค่ะนะคะ แล้วก็ในมหาสมุทรก็จะมีน้ำที่ทำไมคะมีคลื่นลมพัดน้ำทางทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันออกตะวันตกนะคะซึ่งเต่าเนี่ยก็จะแบบแกว่งไปแกว่งมาแล้วก็หัวจะเข้าไป ในห่วงเนี่ยค่ะไม่ได้เป็นเรื่องง่าย ยากแค่ไหนคะอุปมาดังเช่นหนึ่งชีวิตที่เกิดเป็นมนุษย์ จงภูมิใจที่เกิดเป็นคน นะคะ แล้วในสิ่งที่หาได้ยากนอกจากเรื่องเต่านะคะจริงๆแล้วเพิ่มไปให้นะฟังไว้ก่อนนะคะพระพุทธเจ้ามีทรงแสดงไว้นะคะเรื่องที่หาได้ยากมีอยู่4 4 เรื่อง 1. การเกิดเป็นคนเป็นสิ่งที่หาได้ยาก และเป็นคนเนี่ย หาได้ยากนะ จงยินดีกับทุกคนทุกชีวิตนะคะ แล้วการเป็นสิ่งที่มีชีวิตเนี่ยเป็นคนเนี่ยนะคะ นอกจากหายากแล้วตอนที่อยู่เป็นคนยังทำไมคะ เป็นอยู่ได้โดยยาก เพราะทุกคนต้องทำมาหากินใช่ไหมคะ ทำกรรมก็คือทำดีบ้างไม่ดีบ้าง แล้วก็ทำไมคะ เพื่อที่จะหาเงินมีชีวิตอยู่ดำรงชีพ แล้วก็ดำเนินชีวิตต่อไปได้อย่างดี ยากไหมคะ ยาก แล้วนอกจากนั้น มีชีวิตอยู่แล้วยังได้ฟังพระธรรม ถูกไหมคะ การได้ฟังพระธรรมยากไหมคะ เกิดเป็นคน นะคะ ได้ฟัง บางคนก็ไม่ได้ฟังค่ะ นะคะ ผู้ที่ได้ฟังก็ต้องเป็นผู้ที่มีบุญไง เป็นสิ่งที่หาได้ยาก นะคะ แล้วฟังแล้วจะสนใจหรือเปล่า เข้าใจไหม ก็เป็นขณะจิตทุกอย่างนะคะ เป็นแต่ละขณะ แต่การหนึ่ง การเกิดเป็นคนเป็นสิ่งที่หาได้ยาก สอง การมีชีวิตอยู่นั่นแหละ ความเป็นอยู่ เป็นอยู่ได้โดยยาก นะคะ แล้วจะอยู่ยังไง สาม การฟังได้ฟังพระสัทธรรม การฟังธรรมเป็นสิ่งที่หาได้โดยยาก การอุบัติของพระพุทธเจ้า อันที่สี่ เป็นสิ่งที่ได้โดยยาก นะคะ ยากยิ่งนัก นะคะ เพราะยากทำไมรู้ไหมคะ พระพุทธเจ้าต้องทำไมคะ บำเพ็ญบารมีกว่าจะตรัสรู้ แล้วก็สอน พระพุทธเจ้าก็เคยเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานนะคะ เคยเกิดเป็นนรก เคยเกิดในนรกสัตว์เดรัจฉานมนุษย์ที่ลำบากยากจนเป็นพระราชาเป็นเศรษฐีเคยทุกอย่างค่ะ กว่าจะเป็นพระพุทธเจ้า ที่ทรง มีพระมหากรุณาคุณ พระบริสุทธิคุณ พระเมตตาคุณ นะคะ พวกเราก็โชคดีแล้วไงเกิดเป็นคนนะคะ